ทีนี้ไปดูเรื่องของความคืบหน้าของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ ความคืบหน้าของคนร้ายขว้างระเบิดไปป์บอมใส่จุดตรวจท่าสาปเจ้าหน้าที่ก็เร่งเก็บหลักฐานและก็ไล่ล่า2คนร้ายจากภาพวงจรปิด ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็สั่งคุมเข้มเขตเมือง หลังคนร้ายก่อเหตุปั่นป่วน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ความคืบหน้าจากเหตุการณ์คนร้ายได้ขว้างระเบิดไปป์บอมใส่ด่านตรวจท่าสาปอำเภอเมืองยะลา ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษยะลา 22 ปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจ โดยแรงระเบิดส่งผลให้รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ได้รับความเสียหาย 1 คัน และรถยนต์ของชาวบ้านอีก 1 คัน โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยเหตุการณ์เกิดเมื่อค่ำของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา 10 ตุลาคม ล่าสุดเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองยะลาพร้อมด้วยชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อหาวัตถุพยานโดยพบหลักฐานเพิ่มเติมเป็นชิ้นส่วนของท่อเหล็กภาชนะบรรจุและเศษสะเก็ดระเบิดครับ
เบื้องต้นนะคะจากทางเจ้าหน้าที่ EOD ได้มีการระบุระเบิดที่คนร้ายนำมาใช้ก่อเหตุเป็นระเบิดแสวงเครื่องทำเองเวอร์ชั่น 8 ซึ่งเคยใช้ในพื้นที่ใกล้เคียง หลังคนร้ายนะคะได้นำมาใช้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันสำหรับระเบิดชนิดนี้จะเป็นลักษณะกระเดื่องเป็นรูปแบบโดยเฉพาะ นอกจากนี้ในส่วนของทางตำรวจทีมสืบสวน ได้มีการเร่งนำกล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุและใกล้เคียง ไปตรวจสอบหาตัวผู้ก่อเหตุนะคะ เบื้องต้นกล้องวงจรปิดสามารถที่จะบันทึกภาพผู้ต้องสงสัยจำนวน2คน ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาบริเวณด่านตรวจก่อนจะเกิดระเบิดขึ้น ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งไล่ล่าติดตามคนร้าย ขณะเดียวกันหลังได้เกิดเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุสร้างความสถานการณ์ความรุนแรง ทั้งลอบวางระเบิด ขว้างระเบิดใส่เข้าใส่จุดตรวจ ถล่มฐานปฏิบัติการ ลอบยิงชาวบ้าน ลอบวางระเบิดรถแบ็คโฮปล้นปืนสายข่าวเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองในพื้นที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดและเฝ้าระวังในพื้นที่มากขึ้น
โดยทางด้านพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้แจ้งเตือนไปยังหน่วยกำลังในพื้นที่จังหวัดยะลาให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเขตรอบนอกของเมืองยะลานะครับหลังพบกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบมีการประชุมวางแผนสั่งการกลุ่มกระบวนการในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเตรียมก่อเหตุความไม่สงบพร้อมๆกันหลายจุดในช่วงระหว่างนี้พร้อมทั้งได้สั่งการให้กำลังพลร่วม3ฝ่ายตำรวจทหารฝ่ายปกครองตั้งด่านลอยและก็ให้ชุดอาสาป้องกันเมืองเนี่ยประจำจุดต่างๆเพิ่มความรอบคอบในการเฝ้าระวังป้องกันช่วยการสอดส่องดูแลวัตถุต้องสงสัยบุคคลแปลกหน้าเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสในการก่อเหตุร้ายครับ